จุดชมวิว 1715 นะครับผม หมอกแน่นๆ เวลาจอดรถนะฮะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราควรจะหันหน้าออกนะครับ เนาะ การหันหน้าออกเนี่ยจะทำให้จอดปลอดภัยกว่านะครับ โอ้ เห็นไหม เอาหน้าเข้าปุ๊บอันตรายทันทีนะครับ เพราะหน้าจะต่ำนะครับ <laughs> follow นี่ไม่ตาม leader เลยเนาะ คือการจอดอย่างนั้นอันตรายมากเลยนะครับผม นะ ควรจอดเอาหน้าขึ้นสูงนะครับ
โอเค
ปลอดภัยมากกว่านะครับ
ดู
นี่หน้าขึ้นสูงไว้นะฮะ แล้วคาเกียร์ไว้นะครับ มันก็จะปลอดภัยกว่านะครับ แต่ต้องระวังนะครับ ฝนตกเนี่ยดินอาจจะยุบได้นะครับ ต้องดูพื้นดินว่าแน่นมากพอหรือเปล่าด้วยนะครับผม หาที่เป็นหินมารองก็จะดีนะครับ